สวัสดีครับวันนี้ผมผมช่องสายฟาร์มนะครับวันนี้จะพามา รีวิวสาลี่ครับของเจ้าของช่องเองเลยนะฮะ นี่ จะพามารีวิวรีวิวทั้งคันเลยครับวันนี้ ค่อยๆทีละอย่างนะฮะ นี่ครับเก็บละเอียดทาสีใหม่อะไรเรียบร้อยครับ เครื่องก็เก็บใหม่นะครับ เครื่องก็ใช้มา สี่ประมาณสี่ปีนะครับเครื่องตัวนี้ ใช้มาสี่ปีฮะนี่เพิ่งเก็บสีใหม่ครับ เครื่องตัวเดียวใช้ทำงานสารพัดเลยครับ ต้องเก็บสีใหม่โดนปุ๋ยโดนอะไรกัดครับ นี่ฮะเก็บใหม่ นี่ฮะ เก็บใหม่กิ๊บๆเลยนะครับ นี่ก็เครื่องตอนที่ผมซื้อ สามสี่ปีที่แล้วก็ ราคา สี่หมื่นเจ็ดนะฮะ ราคาตอนนี้น่าจะห้าหมื่นนะ ห้าหมื่นน่าจะได้ เครื่องตัวนี้ เครื่อง ยัดสปริงมาเลยแล้วครับ นี่นะ แข็งๆเลย สปริงวาล์วกับสปริงคันเร่งนะ ยัดมาของเป็นของ ปอนกำลังนะ นี่เป็น ท่อของช่างหนุ่มหันคาครับ ท่อก็ราคา พันแปดนะ เฉพาะท่อ กล่องไอดีก็พันสี่อะ เนี่ย ของช่างหนุ่มหันคานะครับผม หางก็จะเป็นของสิงห์สยามนะครับ ใช้มานานแล้วครับหางวันนี้ เกือบสิบปีแล้วครับ ยังใหม่กิฟอยู่เลยนะครับ ถึงก็ไม่ถึงกับกิฟแต่ก็ใหม่ครับดูแลอย่างดีครับ คว่ำมาไม่รู้กี่ครั้งก็ ยังกลับมาเหมือนเป็นเหมือนเดิมได้ฮะ พามาดูระบบสองลอกนะครับ นี่นะสองลอก วินเล็กวินใหญ่ นี่ครับจะวินวินใหญ่ดึงหน้าคู่ จะใช้เป็นวิน ตอนนี้ห้าติดหกนะครับวินคู่หน้าห้า วินเล็ก หน้าหกนะฮะ นี่ครับ คันเร่งนี่ก็จะเป็น ทำเองนะครับแหวน สี่ตัว แหวนน่า แหวนใช้แหวนทำนะสี่ตัว งบประมาณห้าสิบบาทนะ แหวนห้าสิบหกสิบเนี่ย นี่ครับดูแล้วรอคันนะ นี่ฮะ ขอบใส่เองง่ายๆนะ พามาดูชุด เบรกเพลานะครับนี่เป็นเบรกน้ำมันนะฮะ ต่อไปก็เป็นชุดเพลาชุดเบรกน้ำมันนะฮะ นี่ครับ เป็น เพลาลอยนะครับ นี่ฮะ เพลาลอย นี่ครับ เบรกน้ำมันเพลาลอยเป็นเพลาเพลาใหญ่นะครับน่าจะเป็น หกล้อ ระฆังใหญ่นะครับนี่ เบรกอยู่จึกเลยนะครับ เพลาลอยไม่ต้องห่วงถอยหลังเดินหน้า รถหนักรถเบา สาลี่ก็ จะเป็นความกว้างที่ สอง กว้างที่ เมตรเก้าสิบนะครับยาว สองเมตรห้าสิบ นี่สาลี่ กว้างเมตรเก้าสิบ ยาวสองเมตรห้าสิบ นี่ยังถือว่าเล็กนะครับแถวนี้โซนนี้ แต่นี่โซนนี้สามเมตรทั้งนั้นนะฮะสามเมตรสองเมตรแปดทั้งนั้นนะฮะ นี่ครับ ก็ถือว่า นี่ฮะ เข็นได้ประมาณเคยเข็นมากสุดครับ ก็ห้าตันห้าตันครึ่งนะฮะ อันนี้เข็นได้มากสุดก็ห้าตันครึ่งมันใหม่นะครับไม่ใช่มันเก่า มันใหม่ เนี่ย กระทะก็จะเป็น ขอบสิบห้ายางเจ็ดร้อยฮะ อืม เผานี่ก็ใหญ่ๆนะครับ เผาหกล้อน่าจะหกล้อนะครับ ระฆังใหญ่หกล้อหกล้อเท่าไหร่หกหกล้ออะไรไม่รู้อะ สาลี่นี่ก็ต่อดามดามเอานะครับสาลี่นี่ดามเอา ตอนแรกมันเป็นสาลี่เล็กครับสาลี่เล็กมาต่อดามใหม่ครับ นี่ก็ใช้มา หลายปีแล้วครับ สี่ปีได้แล้วครับใช้สาลี่มา เพื่อที่ต่อใหม่นะครับ เคยเกิดอุบัติเหตุคว่ำเหมือนกันนะครับเนี่ย เนี่ยความสูง คอก็ยังเล็กอยู่นะคอนี่แต่แป้นใหญ่นะคอ เหล็กคอนี่ยังเล็กอยู่นะแต่แป้นใหญ่ แป้นหนา นะครับ น่าจะ พันสองนะครับ เหล็กแป้นนี้พร้อมกับตั้งคอใหม่อะไรไหม ที่ทำมาพันสองนะ นี่กระทะก็จะเป็น ไม่รู้กระทะอะไรนะแต่เขาเดี๋ยวนี้เขาฮิตใช้กันนะ แข็งครับนี่แข็งไม่กลัวต้องกลัวบิดเบี้ยวเลยครับ รถหนักก็ไม่ค่อยติดนะฮะแต่กระทะนี่ดีฮะ ใช้มานานแล้วเหมือนกันครับ นี่ครับรวมๆก็ มีแค่นี้ครับ สงสัยอะไรก็ คอมเมนต์ถามผมได้ครับ รวมๆแล้ว นี่ฮะ นี่มี คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าสงสัยอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ